ไพ่ยมทูตบทที่แปดสิบเอ็ดทลายผาขิบฮ้วยไง้หลีเซี่ยวเกียงกล่าวเรื่องที่นางปรารถนาระบายหมดสิ้นแล้วจิตใจไขดังปลอดโปร่งกว่าเดิมมากหลายใช่แล้วสามปีเศษที่ผ่านนางไม่เคยมีความปลอดโปร่งเยี่ยงนี้มาก่อนเลย นางเหลือบมองใต้สปักอีกแวบหนึ่งแล้วกล่าว ใต้สิปักเราสองจากกันเยี่ยงนี้เถิด ใต้สปักรีบร้องถาม ท่านจะไปที่ใด ข้าพเจ้ามีความกล้าหาญเพียงพอจะอยู่ต่อไป ท่านวางใจได้เต็มที่ ไม่ข้าพเจ้าถามท่านจะไปที่ใด เวลาที่ควรกังวลใจข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นไปแล้ว ตอนนี้ข้าพเจ้าไม่อาจกังวลท่านได้อีก ข้าพเจ้าไม่มีบุญวาสนาซ่องเสพแล้ว ท่านไม่ยินยอมบอกข้าพเจ้าท่านจะไปที่ใด ใช่แล้วเซี่ยวเกียงข้าพเจ้ากังวลท่านเหตุที่ได้เคยกังวลเมื่อครากโน้น ข้าพเจ้าหวังให้ท่านได้เข้าใจ และหวังให้ท่านได้ ตอนนี้พวกเราจากกันเยี่ยงนี้ไป อาจบางทีข้าพเจ้าจะกลับไปที่อยู่เดิม ที่นั้นมีความหลังมากหลายให้ข้าพเจ้าคุ้นคิดคำหนึ่งขอให้ท่านถนอมตัวไว้ด้วย จบคำสาวเท้าก้าวช้าๆแต่ตะปักต้องร้องเสียงเครือ เซี่ยวเกียง ท่านก็ถนอมตัว ข้าพเจ้าจะต้องไปอีกไปเยี่ยมท่านเซี่ยวเกียงไม่ได้กล่าวอะไรอีก ใช่แล้วนางไม่ทราบควรกล่าวอะไรกับคนที่นางรักซึ้งตึงใจ วาจาทั้งมวล นางได้กล่าวหมดสิ้นแล้ว ฝันตื่นแล้วและยุติแล้วอาฆาตแค้นรักสุดซึ้งสลายคายไปในตอนนี้จนหมดสิ้น เงาร่างอันหดหู่ของนางเลือนหายไปเทียน้อยเต็งเฮียงถอนใจกล่าว นางเป็นสตรีที่อาภัพอย่างยิ่ง แต่แต่ปากรำพึงเบา ใช่แล้วนางเป็นสตรีที่อาภัพยิ่ง นางรักบุรุษคนหนึ่ง และถูกบุรุษคนหนึ่งรักแต่ทว่าระหว่างทั้งสองเป็นเพียงความฝันในยามหลับเท่านั้นมิทันจบคำต้องถอดถอนใจยาว จมอยู่ในวังความหลังจนเคิบเขิม เต็งเฮียงไม่ปรารถนาสะกิดให้แต้สปักหวนคิดถึงความหลังอันเจ็บช้ำรันทด นางรีบเปลี่ยนเรื่องขึ้น ตอนนี้ท่านจะไปที่ใด ข้าพเจ้า ไม่ทราบ ไม่ทราบจะไปที่ใด ใช่แล้วข้าพเจ้าเพียงต้องการมีเวลาได้คุ้นคิด คุ้นคิดเหตุการณ์ที่ผ่านมา ข้าพเจ้าก็ทำเรื่องราวใดกันแน่หรือสูญเสียอะไรไปแน่ เหลือบมองเต็งเฮียงแวบหนึ่งแล้วแต่สปักกล่าวเสียงเครือ เต็งม่วยม่วยตอนนี้ท่านไปจากข้าพเจ้าชั่วคราวได้หรือไม่ สีหน้าเต็งเฮียงแปรเปลี่ยนทันทีโพ่งขึ้นว่า แต่ข้าพเจ้ามีเรื่องราวมากหลายต้องการบอกกับท่าน ไว้โอกาสหน้าค่อยบอกเถิด ข้าพเจ้าไม่ต้องการฟังเรื่องอันใด และไม่ต้องการไปแยกแยะเหตุผลใดๆท่านไปก่อนเถิด เต็งเฮียงย่อมเข้าใจความรู้สึกของใต้สปักในตอนนี้กระจ่างนางถอนใจกล่าวขึ้น ก็ได้ ข้าพเจ้าไปแล้ว เต็งม่วยม่วยโปรดอภัยให้ใจของข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าเข้าใจ จบคำเพลงมองใต้สปักแน่วนิ่งอีกชั่วครู่จึงได้หานกายผ่าออกไป แต่สปักเมื่อมองดูเงาหลังนางจนซึมเศร้า รู้สึกเสียใจต่อนางจนสุดซึ้ง ไปแล้วนางไม่ได้ความทดหดหู่ ในป่าเขาเวอว้างวังเวงเหลือแต่เงาร่างที่ว้าเหวเดียวดายของใต้สปักเท่านั้น ใต้สปักยืนซึมเศร้าในที่เดิม ขบคิดจนเคิบเคิม ใช่แล้วแต่สปักจะขออยู่เพียงลำพังสักครู่ และก็ต้องขอคิดให้ละเอียดสักครั้ง ในช่วงชีวิตนี้กระทำเรื่องราวใดมาบ้าง สูญเสียอะไรบ้าง รักแรก วูบขึ้นก็หายวับราวกับดาวตก สลายไปช่วงเวลาสั้นอย่างยิ่ง รักของผู้ให้กำเนิดเคยได้รับแต่ก็สูญเสียไปแล้ว รักของน้องพี่ร่วมสายโลหิต ถูกตนลงมือสังหารสะบั้นไป ใช่แล้วในช่วงชีวิตนี้ที่ปรารถนาจะได้มีมากเกินไป แต่ที่สูญเสียก็มากเกินไป บัดนี้ยังกระทำเรื่องที่ผู้อื่นไม่ยอมอภัยให้อีก ในสุดใต้สิปักเคลื่อนเท้าก้าวช้าๆ อยู่ภายในป่าเขาเวิ้งว้างวังเวง อาทิตย์สนธยาใบไม้แห้งปลิวปลาย เงาร่างที่โดดเดี่ยวเดียวดายทั้งสามนั้นผนึกขึ้นเป็นภาพหดหู่ลันทดที่ผู้เห็นต้องสลดใจ ใบไม้แห้งที่ปลิวโปรยปลายคล้ายดังชีวิตใต้เสปักปลิวไป โลงหล่นไม่มีที่พักพิงปล่อยให้ลมพัดไปลอยไป ในสุดเงาร่างของแต้เสปักเลือนหายไปในม่านสนธยา ที่มีใบไม้ปลิวปลายแต่เสปักเดินไปแห่งหนใด มีจุดหมายใด ขิบหวยไงผ่าน้ำตาโลหิตคล้ายเป็นเปที่แขวนอยู่บนหน้าผาสูงหลายสิบวา ในความเงียบวังเวงแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของความน่าสะพรึงกลัวและตายอีกหลายวันให้ดังในสุดใต้สปักมาถึงที่นี้แปะไปเซนองค์กับลุยเง็กขวงยังถูกกักขังอยู่ที่นี้ลุยเง็กขวงเป็นสตรีคนที่สองที่ใต้สปักรักโดยจริงใจ มิอาจปล่อยให้นางเป็นเช่นลีเซี่ยวเกียงมีบั้นปลายที่อาภัพ แต่จะปากแหงนหน้ามองผาที่มีความสูงประมาณหกสิบวา มีบันไดศิลาสายหนึ่งทอดขึ้นไปบนผา แต่สปักนึกถึงเรื่องเตียไต้กึ่งเมื่อทราบข่าวลู่หงหวงตายแล้วแพทย์หัวเราะด้วยความนิโรธยินดี ทั้งแอบอ้างนามตนไปเปิดบอกกับพนันกังอู้ตู้เตีย ความแค้นประดังขึ้นจะเป็นหน้าเหี้ยมอำมหิตทันที แต่สปักเพียงดีดตัวปราดก็ได้ถึงหน้าบันไดศิลากวาดตามองดูเบื้องบนวังเวงมันมีความเคลื่อนไหวนอกจากอักษรขิบหวยไงผ่าน้ำตาโลหิตสีแดงแล้วคล้ายไม่มีชีวิตอยู่ในละแวกนั้นเลยแต่ตะปักโรดริ้วขึ้นบันไดศิลาด้วยความเร็วดังก็ทันหลุดจากแหล่งทันใดนั้นมีเสียงตวาดกรากเรียวลงมาจากเบื้องบน หยุดไว้ แต่ตะปักเงยหน้ากวาดตามองเห็นเงาร่างสีดำหลายสิบสายทยอยกันออกขวางที่กลางบันได อกเสื้อสีดำของแต่ละคนต่างปักกรงเล็บปีศาจสีขาวอยู่ข้างหนึ่ง ชายชราที่เป็นหัวหน้ากุมด้ามแส้เงินของมันไว้พางแค่นเสียง ผู้ใดกันแต่ตะปักแค่นหัวรออย่างทนงพางตอบ เล่าเอง ท่านเป็นผู้ใด แต่ใส่ปักบรรดาคนชุดดำต่างใจเต้นทีเร็วทันทีชายชราผู้เป็นหัวหน้าต้องร้องโพ่งขึ้น ท่านหรือคือแต้ใส่ปัก ถูกแล้วชายชราพยายามฝืนหัวเราะกล่าว มิทราบท่านมาที่นี้โดยจุดประสงค์ใดหาตัวเตียไต้กึ่งสีหน้าชายชราแปรเปลี่ยนอีกครั้งแต่ใส่ปักไม่เรียกเตียงไงจูแต่เรียกนามมุกมันตรงๆเยี่ยงนั้นเป็นการเหยียดหยามไร้มารยาทที่สุดในเลยไม่ก่อกลจนชายชราเดือดดาลอย่างยิ่งจึงตวาดแท้เงินแล้วตวาด หาท่านด้วยเรื่องอันใด ย่อมมีเรื่องฮ่าฮ่าฮ่าหาที่ตายหรือไร แต่จะปากแค่นเสียงจากไรฟัน อาจบางทีใช่ ในเมื่อคิดจะหาที่ตายไม่ต้องหาถึงไงจูพวกเรา เพียงหาเราก็ได้ตายสมใจ ท่านมีปัญญากระทำได้ แน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าหลีกทางแต่เสปักพอตวาดร่างพงไปในเบื้องหน้าชายชราชุดดำชายชราชุดดำสะบัดแส้เงินฟาดลงจากเบื้องสูงเพราะก็ตวาด ท่านยังคงลงไปแต่โดยดี พวกท่านไม่ได้ทางจริงหรือไร เสียตวาดของแต่สปักครานี้กรากเกลี้ยวจนหน้าหวัดหวั่นยิ่งปากายตาลุกวาวราวใส่ฟ้าขมิ้นมองหน้าชายชราชุดดำแน่วนิ่งเตรียมลงมืออยู่แน่ชัดแล้วชายชราก็ส่งเสียงตวาด ท่านจะลงไปหรือไม่แต่สปักที่ความจริงไม่พัฒนาหาเรื่องกับบริวารของเตียเต้ยกึ่งแต่ยามนี้มิอาจข่มกั้นได้อีกแล้วตวาดสุดเสียงหาที่ตาย เสียงดังมือสะบัดฟาดจู่โจมใส่ชายชราชุดดำฉาดหนึ่งพริบตาเดียวกับที่แต้ใส่ปักลงมือจู่โจมแส้เงินของชายชราชุดดำก็ได้กระหน่ำลงจากเบื้องสูงมาประกายสีเงินพอวูบกลายเป็นสายฟ้าฟาดใส่หน้าแต้ใส่ปักทั้งสองฝ่ายตะลงมือจู่โจมกันด้วยความรวดเร็วยิ่งพลังฝ่ามือของแต้เสปักกับแส้เงินของชายชราต่างถึงเบื้องหน้าของฝ่ายตรงข้ามแทบพร้อมกันมือซ้ายแต้เสปักสะบัดจู่โจมไปอีกกระบวนท่าหนึ่ง ชายชราชุดดำมีเปรียบที่ยืนในเบื้องสูง ยามนั้นสะบัดแส้เงินม้วนขวับไปอีกกระบวนท่าหนึ่ง มือซ้ายก็ฟาดซ้ำเติมติดตามมามาดว่าเช่นนั้นยังคงถูกแต้เสปักคุกคามจนต้องกระโดดขึ้นไปอีกสี่ก้าวใหญ่ บริวารชุดดำทั้งหลายสิบคนเมื่อเห็น ต่างตระหนกเป็นอย่างยิ่ง พากันตวาดดังกรากเรียกสับสน ลงมือกุ้มลุมใส่แต้เสปักโดยพร้อมกัน พลังฝ่ามือหลายสิบขุม ผนึกเป็นมรสุมอนุดันน่าสะพรึงกลัว ทะลักเข้าใส่ศีรษะแต้เสปักดุจภูเขาถล่มทลาย พลังฝ่ามือหลายสิบขุมนี้อย่าว่าแต่แต้เสปักมีร่างเป็นเลือดเนื้อมิอาจต้านรับเลย มาดว่าเป็นร่างหลอมหลอจากเหล็กไหลหากถูกกระหน่ำใส่ก็ต้องแหลกละเอียดไปเช่นกัน แต่เสปักเมื่อเห็นจำต้องผิวริ้วลงไปหลายสิบวา ถอยลงจากบันไดศิลาอีกครั้ง ชายชราชุดดำหัวเราะด้วยความภาคภูมิพางกล่าวแต่ใส่ปักขึ้นมาอีก เมื่อเช่นนั้นแต่ใส่ปักขุนแขนจนขบกรามกรอดกรอดความอำมหิตประดังขึ้นจับจิตใจ ต้องสังขารมันให้ได้ ชายชราชุดดำแค่นเสียงเย้ยหยันเป็นไรกลัวแล้วแต่จะปักหัวเราะแค่นแค่นไม่ตอบโต้อย่างไรเดินขึ้นบันไดศิลาอีกครั้งห้าขั้นสิบขั้นสิบห้าขั้นสิบหกขั้น ยามเมื่อแต้ใส่ปักจะย่างขึ้นขั้นที่ยี่สิบชายชราชุดดำพันตวาดหาที่ตายเสียงขวับเคี้ยวของแส้เงินกระหน่ำมาใส่ศีรษะอีกคราแส้เงินชายชรามีทันจู่โจมลงมามือขวาแต้ใส่ปักพันงอนิ้วดีดไปในหลักวิชาทีเร้งเจกจี้ซิ่งกงพลังแหลมคมราวกระทันพุ่งฝ่าอากาศเสียงวิดวิวสถานขวัญเสียงแผดร้องโหยหวนจึงดังขึ้นฉับพลันร่างชายชราชุดดำทลาหลายก้าวจึงได้ล้มหวบลงแต่ใส่ปักเพียงสะบัดมือก็พุ่งเข้ารับตัวชายชราชุดดำไว้ ขณะเวลานั้นเองเสียงตวาดสับสนอลหม่านดังขึ้นอีกคราพลังฝ่ามือหลายสิบขุมม้วนก็ใส่ใต้สะปักดังมรสุมร้าย แต่สะปักบังเกิดไหวพริบขึ้นในยามฉุกละหก รีบยกร่างชายชราชุดดำพุ่งเข้าต่อต้านพลังฝ่ามือที่ระดมมาเสียงแผดร้องดังสับสนบริวารชุดดำทั้งมวลงุนงงทันทีนึกไม่ถึงแต่สะปักจะใช้ร่างชายชราชุดดำเป็นโล่ป้องกันได้ และพลังหลายสิบขุมนั้นกระแทกร่างชายชราจนแหลกเละไป บริวารทั้งหลายสิบคนต่างตะลึงลานไปแล้วทันใดเสียงตวาดหน้าสถานขวัญดังกรากเรียวร่างแต่ใส่ปากพันคล้ายเป็นประกายไฟพุ่งว่าไปสู่เบื้องสูง พลังฝ่ามือที่ทุ่มเทกำลังภายในหมดสิ้นกระหน่ำออกไปอย่างดุดัน เสียงแผดร้องดังสับสนอลหม่านทันทีเงาร่างคนปีก็จะกระจายโลหิตกระเด็นเส้นซ่านร่างล้มติดต่อตามกันไปทีละคนทีละคน นับเป็นการสังหารหมู่ที่น่าสะพรึงกลัวของบูริมอุบัติขึ้นบนผาขิบหวยไงแล้ว โลหิตสีแดงฉานบาดตาหลั่งไหลลงไปตามบันไดศิลาเป็นทางยาวราวลำธารอีกเนิ่นนานให้หลังเสียงแผดดาเสียงตวาดเสียงแผดร้อง พากันเงียบวังเวงไป บนบันไดศิลามีศพเพิ่มขึ้นอีกหลายสิบซากล้วนแล้วจะเยินจนสยดสยองอนาถไม่อาจทนดู แต่เสปักดีตัวขึ้นบนบันไดศิลาพริบตาที่สู่ยอดผาขิบหวยไงเสียงแค่หัวรอบพันแว่วมาบนยอดผามีคนยืนอยู่อีกห้าคนผู้นำหน้าเป็นนักศึกษากลางคนวัยสี่สิบเศษสองฝ้าข้างทางซ้ายขวาเป็นสตรีงามอาภรณ์ดำสี่นางนักศึกษากลางคนแคนหัวร่อถาม ท่านก็คือแต้ไซปัก ใช่ นักศึกษากลางคนโบกพัดขนนกในมือพางถาม มิทราบท่านมาที่นี้โดยจุดประสงค์ใด หาคน มาหาคนถูกแล้ว ในเมื่อมาหาคนอย่างนั้นที่ท่านมาฆ่าคนในที่นี้ควรอธิบายเยี่ยงไร